กรี๊ดหนักมากค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาส่องบรรยากาศงาน See You There Final นะคะที่โซลเกาหลีใต้ Day วันค่ะ มาชม part เท้าไฟของน้องชิต้าและก็แรปโหดของพี่อาสากันเล็กน้อย บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ตั้งตารอคอยมากๆใช่ไหมคะ ทั้งช่วงที่น้องร้องเพลง Forever เนาะแล้วก็จะมี part นี้ค่ะ นอกจากนี้ก็จะมี part ตอนที่เด็กๆ ช่วงท้ายคอนเสิร์ตนั่นเองนะชิกิต้าก็ได้เต้นให้เราได้ชมกันเช่นเคย น้องชิกิต้าก็คือเต้นอย่างสะใจเลยฮะพี่อาสาก็แรปโหดเท้าไฟของน้องชิค่ะ บนเวทีที่เกาหลี เวทีลุกเป็นไฟเพราะว่าเด็กเล็กเรียบร้อยไปแล้วจ้ะแม่ วันนี้น้องชีน่ารักมากๆเลยเลยค่ะ รักทุก part แล้ววันนี้มีการทำหางม้าที่จริงใจสาวๆเก่งกันมากเลยค่ะ มาชม performance ในบางช่วงบางตอนกันเลย โอ้โห เรียกได้ว่าสถานที่จัดงานค่ะ ก็คือ glam มากสมมงเบมอนสุดๆเลยนะคะ แฟนคลับก็มีการแซวๆกันนะคะว่าปีนเขาสุดๆค่ะกว่าจะถึง เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มค่ะแม่ เริ่มจากเพลงชีสก่อนนะคะ วันนี้น้องๆคือสวยกันมากๆเลย น้องแพรก็คือลุคเป็นกางเกงนะหุ่นดีมาก ชิกิต้ามีการใส่กระโปรงค่ะ แล้วก็ทำผมหางม้าอายอนสุดจึ้งน้องโรราสุดปัง รุกะสุดเซ็กซี่แล้วก็แรปโหดมากอาสาดีได้ว่า visual สุดๆ น้องรามิวันนี้ก็ขาเริ่มดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ เต้นป๋อเลยจ้าใน part แนะนำตัวนะคะ น้องแพรน่ารักมากๆเลยก็น้องจำพี่ๆแฟนคลับได้ด้วยนะคะ น้องโบกมือทักทายให้น่ารักสุดๆเลย
그리고 아연이는 약간 dark한 blue.
มีเด็กทำท่าครึ่งหัวใจค่ะ แล้วก็ทำใส่มงกุฎให้กับแฟนคลับด้วยน่ารักมาก วันนี้น้องชิกิต้าก็คือทรงผมหางม้าที่จริงใจนะคะสำหรับ fan meeting Day One ที่โซลเกาหลีใต้นี่เป็นจังหวะ queen ของแต่ละคนนะคะ เอ็นดูมากๆ
좋습니다. 자, 이번에는 어, <laughs> 네, 어, 우리 무지개 색깔은 라미 씨부터 물어봤으니까 이번엔 키타 씨부터 queen 포즈 갈게요. 자, 키타 씨 queen 포즈 one, two, three. 우! 자, I'm a queen. 예. 자, 네, you're queen. 자, 그다음 로라 씨 하나 둘 셋 하면 갈게요. One, two, three, queen. Yeah. <laughs> 어, 살짝, 네, 살짝, 예. <laughs> 아주 좋습니다. 예, 세 가지 포즈나 보여주셨고요. 좋습니다. 바로 우리 아사 씨 갈게요. 아사 씨, 내가 바로 queen이다. One, two, three, queen. 어, 누가 억지로, 예, 왕관을 억지로 쥐어줬나요? 예, 좋습니다. 아사 씨 살짝 부끄러워하셨고요. 자, 그리고 우리 파리타, let's go. I'm a queen. One, two, three. 오. Very good, very good.
Pretty, pretty.
Yeah, pretty. 자, 우리 루카 씨 가겠습니다. 루카, I'm a queen. One, two, three. Oh, yeah. 좋습니다. 예, 아연 씨 또 하시고 싶은 말 하시고요. 예, 라미 씨, 라미 씨 가겠습니다. 어, 걸어 워킹까지. 자, let's go.
어, 집중해주세요.
자, 라미, I'm the queen. One, two, three, let's go. 저도
น้องชิกิต้ามีการทำท่าประจำด้วยนะคะ เด็กเล็กดื้อสุดๆ มีการส่งจุ๊บด้วยนะคะ และก็เขินเอง
네, 마키타의 시그니처 포즈 바로 이거다. One, two, three. 이. 네, 마키타의 시그니처 포즈 바로 이거다. One, two, three. 이.
จังหวะนี้ค่ะแฟนคลับมีการแชร์กันเยอะมากๆเลยนะคะ บอกว่ายายชีก็จะเป็นมีมให้ได้ตลอดเวลาจริงๆนะคะค่ะ เพราะว่าด้วยความใส่คอนแทคเลนส์มองไม่ค่อยชัดมองไม่ค่อยเห็นค่ะโอ้น้องชีสวยมาก ยี่สิบ ปีจะทำยังไงเนี่ยเป็นลมได้เลยนะคะ
확인할 수 있었는데 오늘 위해서 예, 함께 또 즐기고 싶은 게임으로 멤버분들이 예, 준비해
มาดูความสวยของน้องชิกิต้าอีกมุมบ้างค่ะ สวยแบบสวยค่ะ เกิดมาสวยแบบเกินต้านมากๆ
네, 마키타의 시그니처 포즈 바로 이거다. One, two, three. 이.
โมเมนต์นี้ค่ะยายเด็กก็งงๆว่าพี่ๆเต้นท่าอะไรกัน ซึ่งท่านี้เขาบอกว่ามาจากพี่สาวเกาหลีที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ เต้นในงานกีฬานั่นเอง
뭐 작당 모의 하시는 거 아니죠? 네. 자, 잠깐 이동하도록 하겠습니다. 네. 자, 어떤 거 고르셨을까요?
เบมอนคือใส่สุดพลัง มีโมเมนต์หนึ่งค่ะที่น้อง CANNY กับพี่รามิเต้น Flower ของพี่จีซูด้วยนะคะ และก็น้องโรราก็ส่งจุ๊บจุ๊บจุ๊บให้กับแฟนคลับ คลิปนี้ไม่ได้เรียงลำดับนะคะ นำโมเมนต์มาให้ได้ชมบางช่วงเนาะเพื่อนๆ
주세요라는 메시지 카드를 고르셨는데요. 자, 네 분 다 가겠습니다. 과연 어떤 분이 가장 어, 멋들어진 이행시를 하실지. 어, 아무래도 조금, 네, 네, 아사 씨.
นี่จ้ะเจ๊แคนนี่ไม่ใช่แต่ชื่อนะ ก็คือจริตก็เจ๊ค่ะนี่คือสาเหตุว่าทำไมนะคะ แฟนคลับชอบ CANNY อู้ใส่วิกเพราะว่าชีสถาปนาตัวเองเป็นลูกสาวพี่สาวกระเทยทันทีจริตเล่นผมก็คือ อืมจึงมาค่ะซีส
Three.
ในส่วนของน้องแพรค่ะต้องเรียกได้ว่า damage รุนแรงมากจ้าควีนแพร พี่สาวจีนค่ะพากันไปยืนจนจะขึ้นเวทีแล้วนะคะแล้วก็ฮือฮามากๆแล้วฮือแล้วดูน้องชีค่ะพูดว่ามันอันตรายให้กลับไปนั่งทำตัวน่ารักน่ารักกันหน่อยนะคะพี่สาว
ที่หน่อยนะคะ มันอันตรายนะคะ
ลูกสาวชิกิต้าวันนี้คือสวยมาก
안녕하세요, 치키타입니다. 오늘 기분 너무너무 좋아요. 몬스티즈, are you ready?
โมเมนต์นี้ค่ะน้องชีบอกว่า in-ear มีปัญหาแน่ๆเลยแต่เด็กเล็กนะคะก็มีการส่งสัญญาณไปให้ staff ได้น่ารักมากๆโมเมนต์นี้ค่ะน้องชีคือใกล้มากใกล้ที่สุด วันนี้น้องชีสวยมากๆแล้วก็ยิ้มเก่งที่สุดเลยค่ะน่ารักสุดๆเลยซึ่งเบื้องหลังคอนเสิร์ตนะคะก็ได้เห็นภาพของน้องๆเด็กปีศาจกับคุณพีดีเขาละค่ะถ่ายรูปรวมออกมาได้น่ารักมากๆเลยทำท่า monster กันนะคะคือตั้งใจทำกันมากเลยเนาะน้องชิกิต้าก็คือ service แฟนๆตลอดเลยนะคะยิ้มสดใสน่ารักแถมคาดแว่นสีดำไปอีกใจบางด้วยนะคะเนี่ย น้องแพรค่ะพยายามเต้น challenge กับน้องอาฮยอนและก็น้องรามิค่ะและก็ดูทำหน้าข้าวเอ็นดูเจ้าเด็กมากมาย
함께 또 즐기고 싶은 게임으로 멤버분들이 예, 준비해 봤다고 합니다. 그럼 게임을 또 함께 시작해 볼까요? 네. 좋습니다. 자, 우리 게임에서 이기는 우승팀에게는 아주 특별한 혜택이 주어진다.
โมเมนต์นี้ค่ะจังหวะ wave ของอาฮยอนก็คือโอ้ยคือที่สุดคือตัวแม่ตัวมัมมากๆเลยนะคะ Stuck in the Middle นะคะของน้องแพรคือดีมากเพื่อนๆ vocal คือโอ้จัดหนักจัดเต็ม
And hypothetical, wondering if there are all kinds of things I'm not supposed to know. I try.
Forever in Seoul ค่ะน้องๆก็ทำได้เต็มที่แล้วก็เป็นท่าเต้นที่น่ารักจริงๆเลยนะคะแต่ละคนไม่มีใครยอมใครความสามารถก็คือ number one ค่ะวงนี้ซึ่งช่วงนี้นะคะก็จะได้เห็นโมเมนต์คอนเสิร์ตน้องบ่อยๆเลยเนาะอย่างไรค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะ
Three. Ooh. Yeah. Very good. Very good. Yeah, pretty.
I try to tell myself I'm not in love with you. I thought that I knew everything. 내가 좀 알아서 순진했던 나를 그대로 아래를 보내봐 looking at me. 시작을 계속 받는 건 나를 만 보내 우리. Say one love boy, know what that means. Make it feel way better than your dreams.